สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง ploy boow chanel นะคะ วันนี้นะคะเขาก็มาอยู่กันในเกม The Sims 4 นะคะนี่ วันนี้นะคะเขาก็จะมาเล่นเกม
Aha.
The Sims 4 นะคะ คือเขาเพิ่งเล่นนะคะ มือใหม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะนี่เราก็มาอยู่ในบ้านแล้ว หน้าบ้านนะ นี่หน้าบ้านก็จะมีถังขยะตรงนี้ด้วย มีตู้จดหมายอ่ะ นี่ขึ้นมาบนบ้านนะคะ เอาไปไหนแล้วล่ะ นี่นะคะ ห้องครัวค่ะที่นั่งกินข้าว มีโซฟา เอ้า หยิบหนังสือมาอ่าน นี่คือห้องน้ำโห ห้องน้ำสวยนะคะเนี่ย เตียงนอน แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ก็บ้านก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ เฮ้ย
Hmm.
นี่คือ อ๋อ นี่คือเข้าห้องน้ำแล้วก็อารมณ์นะคะเป็นการพูดคุยกันนอนหลับแล้วก็เหม็น ทำอะไรกินดี อ้าว เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ เชฟทำอะไรกินดีนะหิวแล้วเนี่ย ในตู้เย็นมีอะไรบ้าง อ๋อ ต้องให้ซื้อ งั้น กินนี้ อันนี้ก็แล้วกัน ทำอาหารดีกว่า <laughs> วิท่าเดินสวยมาก อ้าว เงินลด4 บาท เทของลงไป นี่
Oh, Shuna.
อารมณ์เราดีขึ้น โอ้
Oh.
ไม่นะ ไฟไหม้ ช่วยด้วย ไฟไหม้ ไฟไหม้ เดี๋ยว ช่วยด้วย ทำอาหารครั้งแรกไฟไหม้เลยเหรอ โอ้โห คน ดูตัวของเราสิ
Nopsalimita.
ดำปิดปีเลย เอาวิ่งไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย เสียตังค์อีกอะ อาบน้ำค่ะ มาครั้งแรก ไฟไม่ครัวเลย อาบน้ำกันค่ะ แล้วมันจะใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ ซ่อม โอ้โห ต้องซ่อมอีกค่ะ อาบน้ำไป ดำปี้ลี่เลยค่ะทุกคน หงุดหงิดแล้วเนี่ย
Shabin. Shaw.
อาบน้ำ อาบน้ำ รู้สึก ไม่สบาย โอ้โห ขัดจนกว่ามันจะออก
Shabin. Narble. Shabin.
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ใครอะ ใครมาหนอ เดี๋ยวไปดูซะหน่อย เอ้าเพื่อนบ้านมาเยี่ยม
Ah.
เพื่อนบ้านมาเหรออ่ะ เดี๋ยวเอาหนังสือไปเก็บก่อนแล้วกัน เปิดประตูต้อนรับ เพื่อนบ้านสักหน่อย
Benchwe Kabaya?
เอ้า
Yebs.
ยินดีที่ได้รู้จักนะ จ้า
Goofa.
โอ๊ยโอ๊ยปวด เอาติดอีกละ ติด ว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอ
Woby.
อ๋อฉันชื่อมินเนี่ยนน่ะ
Please knock.
แล้วเธอล่ะ
Knock.
อ๋อ ฉันชื่อปอยนะ
Too many Dag dag. Slurps.
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะเดี๋ยว
Oh.
Kadish.
มาจุบกันต่อหน้าฉันเลยเหรอ โอ้โห
Gibbs.
อ้าว แล้วเธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะ ไม่ใช่คนนี้
Soul soul.
สวัสดีจ้า
So.
Baby
สวัสดีครับ
Dag dag.
ห้ามยุ่งกับแฟนของฉันนะ
Reba. From Blurna Payson. Almo Polo Mighty Bow. Shorg.
ทักทายคนนี้ดีกว่า คนนี้น่ารัก
Shibi Yaba. Pardus Gitna.
เธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
Belindu.
อ้าวทำไมคนนี้โมโห
Washes a Hizoiza Jensiba? Shuksa Karoo.
ฉันชื่อปอยน่ะ
Uh-huh.
แล้วเธอล่ะ
Benchwe Kabaya?
ฉันชื่อแอนนานะ
Mm-hmm.
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะ
Yebs.
Wixon.
ฝากตัวด้วยนะ
Cababine.
ฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่น่ะ
Boimel Chomp Goma.
จ้า
Batanabi Finosa Galarga.
Kumiao Bouchard Spotion.
Stoom Saturup. Jessene Clonkus.
ลิน คุย
Warma. Guma.
<laughs> Neeb Neeb.
Boma. Zerza.
Forne
Uh-huh.
Globi.
เล่าเรื่องให้เขา
Bambusa Lifaloy.
Shibi Merki.
แล้วเขามาทำอะไรเนี่ย
Cueva. Uspa.
Bola.
อ๋อ เดี๋ยวไปทักทายผู้หญิงคนนี้ซะหน่อยค่ะ
Gana Shuna. Barb Benib.
Patu.
Merkel Zira?
Wibs.
Gaba.
อ้าว โมโหซะแล้ว
Taba Fondo Babe.
You dumpsa.
เอ๊ะใครมาหนูไม่มีใครมาเลย
Cordu Sebi Quoba.
Xanahoy.
Sisteb.
คุยกับคนนี้ค่ะ
Ah, Makosa.
Goitza.
Yibs.
Yeah.
A Frosh Quank.
น่า
Oh, Zombo.
เธอชอบ
Dromus? Ospa.
วาดภาพหรือเปล่าชอบมากสิ
Orbe! Nifwa. Varric Sonoy! Quit.
คุยกันไปค่ะผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว
Zuds!
Orban David Kolb.
Duh.
โมโห
Tinai.
อ้าวเดี๋ยว
Nabina Delnick.
Neeb.
Maypick and Narva.
เธอมาเตะถังขยะหน้าบ้านฉันได้อย่างไร
Inzanu. Krini. Naya Flu.
มาทำความสะอาดเองค่ะ
Bonkara Sambisi. Clems. Huh.
เดี๋ยวฉันมานะ
Waba Fruge.
จ้า
Oh.
Warba Quest.
มา
Washa Zabri.
เตะ ถังขยะหน้าบ้านฉันได้ยังไงฮะ
Baribi Damse. Baribi Damse Nahana.
เฮ้ย เอ้ย ไปนะ อ้าวเสียงใครร้องไห้เดี๋ยวนะ
Brick.
เดี๋ยว
<laughs>
มาร้องไห้ในที่นอนของฉันเนี่ยนะ โมโหและโมโหแล้วคนเนี้ย นี่ลุง ไปคุยกับลุงเขาสักหน่อย อ้าวลุง เดินไปไหน ไปถามลุงดีกว่า ลุงคะเป็นไรเหรอคะ
Hospa Babanef. Fribe?
อ๋อพอด
You beanie.
ี
Eh.
เราทะเลาะกับภรรยาของฉันอะ
Narble for boy. Zabris Forsa.
แล้วลุงมาอ้าว
Grebo Nooch.
ภรรยาเขาเห็นอีกแล้ว
Nuan ooh. Obila Snave.
มานั่งทับฉันอีก
Hibine, Glinoff,
งั้นหนูไปก่อนนะ
Kunje.
Kissib. Oh.
Leeb.
มาคุยกับเพื่อนบ้านคนนี้ดีกว่า
Wanafesh, Lika, Oh, Buster Bood. Jeffanathi Banahu.
ถ้าเดินน่ารักอะ
Benar Pelka.
ป้าคนนี้โมโหละ
Hizoiza Jensiba? Garu.
Yeah.
Bubba,
Oh, yeah.
Darfa, Bledo.
ว่าแต่
Oh.
เอ้า
Yano.
Oh.
ทำไมโมโหอ่ะ
Plus. Nisafaba.
Oh.
Tomonopaz.
ลบกับคุณป้า
Serefi Pardus Kizna. Guaz
Oh.
ใจเย็นๆนะแก
Karenzi. Lerna Pafin Skooma.
ป้าฉันก็เป็นแบบนี้แหละ
<laughs> Neeb Neeb.
จ้า
Oh.
ไม่เป็นไร
Ferne Globy.
ฉันไปดูทีวีกันนะ
Harva Boshi.
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
Plib Safob. Plafa Patoy.
ให้นางคุยอยู่คนเดียวนี่นะ
Durnoid Vobi.
นี่จะกินอะไรไหม
Wemek Faroob.
เดี๋ยวฉันไปทำให้
<laughs> Shishali.
อ๋อเกรงใจนะอ๋อไม่ เป็นไรเดี๋ยวฉันไปทำให้นะ
Scoomba Chew. Prapna Pelzo.
ขอบใจมากนะ นี่ครัวพังมาแล้วรอบนึง จะได้ไหมนะ นี่ไง
Oh, Arfin Wanu. Fambo Fuba.
Nisafaba.
Bah.
11 บาทโอ้ ปิด
Bobsini, Nabora.
ตู้เย็นแรงจังเลย เทไป คน โอ้โห ทุกคน
Ah, Dufka.
คนแรงไปไหม
Mm-hmm.
หอม
Mm. Warno Oops. With a charb.
ฮะ ฉันขาดอะไรนะ
Zopi.
แค่นี้แหละ
Vaboy. Stick of flesh. Rinka Shalbo.
คนคนคน
Obana.
เฮ้ย
Jessene.
เท
Momsa Sarde. Spabin Labalo?
กิน
Snibara. Dubna Timfi.
Huh.
Watanini Chaf. Wavu.
ตอนนี้คุยกันแล้ว
Ruskan Lampima? Muchi Pichi?
มานั่ง กินกันตรงที่นอนเนี่ยนะ
Well, behave, Bellafoya. Sichim.
Ooh, Grobel.
Alphanes. Chabby Gobi.
Lucinet.
อ้าว ลุงเขาเป็นไรอ่ะ เมื่อกี้นี้
Shamagra.
เดินหลังงอ เชียว
Sublurf Baroda. Bruhana.
อ๋อหิวหิว
Jensiba? Turfna. Karu? Kimalu. Turfna. Shishubi? Zarzuya.
เอ๊ะอุ๊ยเวลาจะหมดแล้ว
Oh.
เดี๋ยวฉันต้องกลับก่อนนะ
Sibawum Florib. Bliss Brain.
อ้าวกลับเร็วจัง
Shibi. Chabina.
จ้ะ เดี๋ยวนะ
Nurkska Shararg. Hibawa Chinosa.
ป้าแกพูดอะไรเนี่ย
Hapyam Abavleen. From
วิฝีมือ
Bunda. Or Zapayaza.
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาชื่ออะไรเหรอ
Verobi
อ๋
Nurta
Sapino.
อ ชื่อปอย
Plusana.
Knobs.
น่ะ
Galafoib.
Trangela Shopsim?
Greba.
Merno Lumbe.
อร่อยนะเนี่ยทำอาหารอร่อย
Plushi Fuasa.
ขอบคุณ มากนะคะ
Dali Kubara.
คุณลุงไม่เป็นไรจ้า
Seneke Belindi. Bobsini,
เวลาหมด
Uh-huh.
Nabora.
แล้ว
Shazzle? Bumkaro Sambisi.
อี อาหารไม่เห็นอร่อยเลยใครเป็นคนทำเนี่ย
Clam. Shabarani Zimze.
เฮ้ย
Bayumi. Jospa Xine.
เดี๋ยวจานไปล้างก่อน เดี๋ยวนะคราบอะไรเนี่ย
Nah, nay Yibsy.
มีคราบด้วย ลุงไปแล้วกินหมดแล้วก็ไปเหรอ บ๊ายบายนะคะคุณลุง
Ooh, Grobel. Hmm.
บ๊ายบายนะคะคุณป้า จ้า วันหลังค่อยมาใหม่นะคะ จ้า เหนื่อยจัง อีกแล้ว ถังขยะอยู่ไหนอะเนี่ย
Dag, dag.
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะ เฮ้ยโมโหอีกแล้ว เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ไปแล้ว ว่าจะออกไปเดินเล่นข้างนอกสักหน่อย แต่งตัวดีๆก่อน รู้สึกไม่ค่อยดี แต่งตัวไปข้างนอกดีกว่า ชุดไหนดีนะ ชุดนี้แหละ สวยแล้ว จะไปไหนดี อยู่บ้านคนเดียวก็เหงาแถมได้ทำงานบ้าน คนเดียวอีกเฮ้ย ดูสิว่าไปไหนได้บ้าง ไปคนเดียวก็ได้ โทรเรียกแท็กซี่ ไปไหนดีนะ เอ๊ะที่ออกกำลังกายไหมไม่เอามาค่ะ ไปตรงนี้ เอ๊ะบ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหม ว่าสองคนนั้นอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ <gasps> ลองไปเยี่ยมบ้านเขาซะหน่อย ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้าน นั่นแหละ ว้าว มาหาเขาแล้ว เคาะประตู เคาะประตู วิบ้านเขาสวยดีนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนะ มีผู้ชายอยู่ตรงนี้ ว้าวเขาให้เขามาบ้านด้วย วิในบ้านสวยมากค่ะ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของบ้านก่อนนะจ๊ะ
Sul sul.
เดี๋ยว <laughs> วิดพื้น
Yatalk.
อ๋อเขาอารมณ์ไม่ดี วิคนนี้ทำอาหารด้วย
Pepamoy Zerxel?
Ooh.
<laughs> Philpin.
เพิ่มแล้วค่ะ
Sarefi Pardus.
เด็กน้อยคนนี้เขาเล่น
Guaz Karevi.
คอม ห้องเขาสวยมากเลยค่ะทุกคนดูสิ
Muchi Pichi? Washa Zabris.
ลองคุยกับเขาซะหน่อย
Baribi Damse. Sarefi Pardu.
เพราะว่า
Star.
วันนี้เขาไม่เห็นมาบ้านเราเลยนะ
Benesi.
น้องชายเธอชื่ออะไรหรอ
Clam.
ชื่อวินน่ะ อ๋อ
Ah, ha, ha. Dag dag.
ไฮวิน
Euphoria Robey.
ยินดีที่ได้รู้จักนะบรอย
Ebao. Bipin Belifa. Yakalo.
ค่ะ
Shersha.
Suso.
เฮ้ย ทำไมเราเริ่มหงุดหงิดแล้วเนี่ย
Mishkabau Schnurs. Rifseg Ludreep.
ลองคุยไปเรื่อยๆ
Bora Uchme.
ดู
Benorf Gorg. Snorps. Nabuna Shorbik. Borna Kane.
แล้วเธอชอบอะไรบ้างหรอ
Yum Shamawi?
Uh-huh.
ร้องเพลงไหม
Mirane. Noba.
<laughs> No ba.
ไม่อะเราชอบเล่นกีตาร์มากกว่า
Baribi. Damse Bruhana.
Ah.
Babane.
Huh.
Vobi Ibsa Bibdo. Quest.
ทำความรู้จักกับ
Bidowik Singra.
วินนะคะ
Uh-huh.
Imbo.
Close Quixel Grenobla.
Unyab. Filoni furnished shoes.
วินวันนี้เธอว่างหรือเปล่าอ่ะ
Ah. Bosinex Nurchel.
เธอจะพาเราไปไหน
Penthip Abib.
Ah.
หรอ
Baribi.
อ๋อ เราจะพาเธอไป
Damse Bruhana.
Oh, Harfin Wanu.
ทานข้าวข้างนอกน่ะ
Fambo Fuba.
อ่ะ
Weasel Bibid.
ได้สิ
Dimba Lanoib.
ว่างพอดีเลย
Yawebi Splecky. Amushbina Gome.
เดี๋ยว
Yasanar Blenard?
Uh-huh.
Mom?
เราก็ไปแล้วอะ
Soy Briff.
Habari.
ไปตอนนี้เลยไหม
Abliva. Uh-huh.
ไปเลย
Haspa.
Soy Feast.
Babanef. Fribe?
<laughs> Oh, uh-huh.
Eh.
โอ้ลุกขึ้นพร้อมวินเลยค่ะ
Finib Nitva.
ไปกับวิน นี่ชึบ
Neeb Cebu. Skooma. Oh, Kitsune.
วินเตรียมตัวนะ
Chinosa. Monsif Zarde. Spabim Abala.
ไปแล้วไปร้านเหล้าไม่ใช่ ไปกันเลย นี่ เฮ้ยสเปคฉันเลยวิน
Sa. Huh.
เงียบไปหน่อย เดี๋ยวพูดกับเขาโอ้โห เอวนี่อ่อนอ่อนจริงๆเลยนะคะคุณลุงเนี่ย
Benchwe Kabaya?
<laughs>
Fibs.
อ้าวหัวเราะอะไรอ่ะ
Kalu. Corbif.
ทำไมหน้าเธอดูโหดจังฉันสวยไหม
Yanafeb Finika. Hispalip. Suefi Pardu.
Vangu. Fumpajongi.
สวยอยู่นะ
Gizna Githara.
Bobna Churf.
ขอบใจมากนะ
Wumshasiba.
Huh.
Vamu.
คุยกับเขาไปเรื่อยๆ
Smebs Woony.
ที่
Hinawanu.
Pampini Umbra.
Oh.
แลกเบอร์
<sighs>
Huh.
เอานี้ไป
Safoyam Rubin.
Oh. <laughs> Narfa.
แล้ววินชอบคนแบบไหนหรอ
Huh.
Oh, Darza.
Uh-huh.
เราจะพูดยังไงดี
Bluni Fronge.
West.
สเปคแบบเธออะ
Marvel Veen.
Yeah.
Shibi Merkib.
นี่แหละค่ะ
<laughs> Mola.
คือสเปคของเราเลย
Choba Quimsba.
วิน
Beba Zimboy.
หน้าตาหล่อผมตั้ง
Stulane Harthick.
เสื้อแขนยาว นี่แหละค่ะสเปคของ
Tivanahu.
เราเราจีบคนนี้ดีกว่า
Smasi Prompf. Guamish.
Huh.
Brotza.
วินเข้าไปข้างในกันเถอะ
Lord Flash.
ได้สิ
Miyudo.
มาคุยอะไรกันอะไรข้างนอกเนี่ย
Goma.
Naya Flu. Huh.
Boyo Shuna.
Neat.
Blanche Farben. Zumba Sivar.
Wixona Zarspa.
Sor.
เดินมา
Pensif. Fabrice.
New play.
Kinaru Jasafa.
เดินขึ้นไป เอ้าทำไมวินอยู่อย่างนั้น
Winia.
Darza.
เราจีบเขากดไปเลยค่ะ รอดูว่าเขาจะตอบยังโอ้โหป้าคนนี้เดินเฉิดมากเฉิด ไปว่าวินจะตอบยังไง
Garza.
จุบมือ
Farb. Fliss.
เราก็ชอบ
Numi.
Orb.
เธอเหมือนกัน เป็นแฟนกันไหม
Favrim Lumish.
Hana Kletz.
ได้ดิ
Tanoba.
Oh, Fina.
ได้สิ
Benarla.
Eximda.
เย้ ตอบรับเราเป็นแฟนแล้ว
Vorse.
ค่ะ
In a preb.
ก็คุยให้หัวใจมันครึ่งกับสีเขียวเลยนะคะ
Soy Bay. Drixto. Cornabia. <laughs>
Peppa Moy Zerxel?
Mm.
วิน เธอก็หล่อเหมือนกันนะ
Mm.
Philpin.
เนี่ย
Huh?
ขอบใจนะ
Ah. <laughs> Yib.
ท่าอะไรเนี่ย
Gibbic Nardu. Wissib.
เฮ้
Glibonk.
เอาไหน
Hibani.
นี่
Janjay. Bruhana Domse. Guinea. Ooh, Vimp.
วิน จะกินอะไรก็สั่งเลยนะ โอเค ได้ เดี๋ยวเราสั่งเองนะ
<laughs> Waba.
โอเค
Drinkana soup?
มานี่สิ
Moy beam.
สั่งอะไรให้เธอกินดีอะอันนี้แล้วกัน
Ah. Verpaka Esenoi. Trofa. Bahushu Foibi? <laughs> Ebony Flurba.
พูดจาหยาบคายมาก
Demisa. Boma.
Aha.
เฮ้ย
Bafala Yadim.
ขอบคุณนะคะ
Mm. Torquay.
เฮ้ย
Shuksa Fazoo.
โอ้ยเริ่มเมาแล้ว
Pafin Skooma.
Batanabi. Sensibi Kiniku Swarshba.
กลับบ้านดีกว่า
Canathoy Narble.
Shiban Yabans
Milshaba.
อย่ามัวแต่คุยสิ
Oldhab. Michi Parsife. Fro Bini Ibao.
บอกวินกลับบ้านกัน
Yanafe Watini. Dabishi Slekum.
Ah.
วิน กลับบ้านกันเถอะ
Kankuya.
โอเค
Hmm.
กลับบ้านกันเถอะนะ
Flurbus Quas.
Ooh,
Wolshba.
Corbet.
วิน กลับบ้านกัน กลับบ้านกันค่ะ วินก็แยกย้ายกลับบ้าน ดึกแล้ว มาถึงบ้านแล้ววินก็มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
Ooh.
วินกลับบ้านได้แล้วนะจ๊ะ โอเคครับ อ้าว วิน อ่ะ งั้น
Torb.
นั่งตรงนี้ค่ะ เอาวิน กินน้ำกินท่าก่อนนะ ค่อยกลับ
Mm.
โอเค เดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้ ขอบใจเธอมากนะ ไม่เป็นไรจ้า โอ๊ย ทำไมมันติดกระทะแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้ว
Soibda Shimibaye
ใส่เกลือนิดหน่อย
Dabo Shev
พริก เอ้าเฮ้ย
Oh, Duka.
วินก็คงกินได้อยู่มั้ง
Sangula Yumishka Ishidorp Nayap Ke Patrol
เสร็จละ ไข่เจียว
Yes.
Wagaborn Zifna
อย่ามัวแต่คุยกับ
Sorp
Quexima.
วินสิ
Korflinka
รีบทำ
Chalif
ฮิมีความสุขแล้ว
Hispaniba Whelm Pator Ganira Cebu Hey Wimbo
Ah.
Yibs Yibs Fonsilia.
Nisoda sub Gorsoy.
Oh.
<laughs> Kurgadan Yadavel.
Oh, Ben Copa.
ทำงาน
Oh.
Oh, lava.
เนวินอย่ามัวแต่คุยนะฉันขอทำไข่เจียวให้เธอกินก่อนนะจ๊ะแล้วก็
Huh.
พริก
Ah.
เย่พริกได้แล้ว ใส่จาน
Mm.
ง่วงนอนแล้วเนี่ย
Mm-hmm.
เฮ้ย
Oh, Yibs.
กินแป๊บนึงก็ได้ น่าจะไหวอยู่เอาวินไปเอามาสิเหลือแค่จานเดียวนะ
Mm-hmm.
อือฮึเดี๋ยวเรากิน
Aha! <laughs> Okay.
หัวเราะอะไรอ่ะ
Booba.
Chonkabi, Shabashu, Canoe,
<laughs>
Sistun Tur.
กินกิน กินกินกิน
Oh, yeah. Neeb. Hoots.
Oh!
หมดแล้ว วินนั้นเราอาบน้ำนอนก่อนนะ แพ้ไม่ได้ อ่ะวินกลับบ้านได้แล้วนะดึกแล้วเนี่ยฉันง่วงนอนแล้ว โอเคเดี๋ยวเรากลับ โอ้ยเดี๋ยวทำไมขึ้นแบบนี้ เดินหลังนี้ล่ะ อ่ะเปลี่ยนเป็นชุดนอนค่ะ นอนขอพี่ เพื่อนๆอย่าลืมมาลุ้นความรักของเรานะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
Elsa.
<laughs> Nervous.
Turinga.
นี่คือจูบแรกของเรา
Gabo.
Exinka.
<laughs>
Vorsab.
Yoshna!
Oh.
<laughs> Waba.
Nishkabao.
Trinkana soup.
จีบต่อไป
Oh, Yibs.
Brazzle Pelka.
อันนี้
Ha
ไหม
ha.
Yumi.
ดูเขาตื่นเต้นกับความรัก
Oh, Sagane. <laughs>
อะไรอ่ะ หัวเราะ
Yasanar Bipid.
Riposhima?
Yibs, Sharuna in a preb.
Oh, Tinkwa.
เราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ ค่อยคิดนะ
Wadista Bay. Skinabo. <laughs> Rebna? Kalibna. Red.
คุยกับเขาไปเรื่อยๆค่ะ
Don't Vepi. Bishi Panoisa Moik form, huh?